หลายคนอาจจะสงสัยครับว่าเรียนกาแฟพิเศษเนี่ยทำไมต้องมีชุดดมกลิ่นแบบนี้ครับ ซึ่งวันนี้มีคำตอบครับกับรายการ Easy Coffee ครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเหมือนกับแผนที่เนาะเป็นเหมือน guideline ให้คนที่เข้าสู่วงการกาแฟ ได้รับรู้ถึงรสชาติแล้วก็กลิ่นของกาแฟที่มีความหลากหลายครับ แล้วก็สามารถแยกรสชาติแยกกลิ่นของกาแฟได้อย่างง่ายดายนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Le Nez du Café เป็นชุดดมกลิ่น สามสิบหก กลิ่นจากฝรั่งเศส คนผลิตเนี่ยก็คือชื่อคุณชอนเลอนัว เป็นผู้ผลิตตัวชุดดมกลิ่นเนี่ยมีชื่อเสียงแบบโด่งดังหลากหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นชุดดมกลิ่นไวน์ชุดดมกลิ่นวิสกี้นะครับแล้วก็เขาก็ผลิตชุดของกาแฟออกมานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไวน์กับวิสกี้แล้วก็กาแฟเนี่ยมันก็คือศาสตร์และศิลป์เดียวกันครับมันขึ้นอยู่กับผลผลิตขึ้นอยู่กับแหล่งเพาะปลูกขึ้นอยู่กับ process แล้วก็การทำออกมาและผลลัพธ์ที่มันได้เนี่ยมันจะมีรสชาติมีกลิ่นที่สลับซับซ้อนครับตัวชุดดมกลิ่นตัวนี้ครับที่ผมซื้อมาเนี่ยมีจำนวนกลิ่นเนาะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนี่มาแบบนี้เนาะทั้งหมด สามสิบหก กลิ่นครับซึ่งก็จะแยกเป็น สี่ หมวดด้วยกันเนาะในการที่จะฝึกดมแล้วก็ประเมินแต่จะมีชุดที่ต้องบอกว่าเยอะกว่านี้มี ห้าสิบสี่ กลิ่น มี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กลิ่น ซึ่งก็เยอะมากเลยนะ คนที่แบบว่าซื้อชุดใหญ่อย่างนั้นนะผมมองว่าก็คงเป็นพวกสถาบันในการสอน หรือคนที่แบบว่าทำงานสายกาแฟเป็น Q grader นะครับ หรือว่าเป็นกลุ่มโรงคั่วกาแฟที่ต้องการแบบรับรู้แล้วก็เรียนเรื่องนี้ให้ expert จริงๆ แต่ถ้าเกิดคนที่แบบเป็นร้านคาเฟ่ยุคใหม่ Specialty Coffee ผมว่า สามสิบหก กลิ่นอันนี้ก็เหลือเฟือแล้วครับ และในวันนี้ครับผมจะมารีวิวชุดดมกลิ่นชุดนี้นะครับว่าเขามีหลักในการแบ่งกลิ่นแต่ละหมวดหมู่แต่ละประเภทยังไง แล้ว สามสิบหก กลิ่นอ่ะมันมีกลิ่นอะไรบ้างที่เรารู้จักและเราไม่รู้จัก ไอ้สามสิบหก กลิ่นเนี่ยมันมีกลิ่นที่ดีแล้วก็กลิ่นที่ไม่ดีครับถามว่ากลิ่นที่ไม่ดีเนี่ยทำออกมาเพื่ออะไร ต้องบอกว่าเขาผลิตออกมาเพื่อให้กลุ่ม Q Grader เนี่ยคนที่ประเมินกาแฟได้รู้ว่าอ๋อไอ้กลิ่นไม่ดีตัวเนี้ยมันเหมือนกาแฟที่เราแบบเพิ่งคั่วมาเลยว่ะแล้วมันเป็นกลิ่นแบบอับๆชื้นๆเป็นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ฉะนั้นก็บ่งบอกได้เลยว่ากาแฟที่จะซื้อมาเนี่ยมันคุณภาพเฮ้ยไม่โอเคว่ะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีทั้งดีและไม่ดี ซึ่งตามหลักสูตรของ เอส ซี เอ อันนี้ต้องบอกว่าแอบเอา score sheet ของตัวเองมาเนาะให้ดูเนาะแบ่งเป็น สี่ หมวดหมู่ครับไม่ว่าจะเป็น enzymatic sugar browning aromatic taint แล้วก็ dry distillation ทั้ง สี่ หมวดหมู่เนี่ยเขาได้แบ่งมาอย่างละ เก้า ตัวนะครับฉะนั้นเนี่ยในทั้ง สามสิบหก กลิ่นเนี่ยครับก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ละ เก้า กลิ่นนั่นเองครับผมจะมาลองแบบให้ดูนะว่ากลิ่นที่มันแปลกแล้วก็กลิ่นที่มันแบบเราคุ้นเคยเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก็อย่างเช่นนี่เลยเบอร์หนึ่ง อันนี้คือกลิ่น earth ก็คือกลิ่นดิน กลิ่นคือแบบดินอะที่แบบเราปลูกต้นไม้แล้วเราแบบรดน้ำให้มันฉ่ำๆแล้วเอาจมูกไปดมอะมันคือกลิ่นแบบอย่างนั้นเลยมันมีกลิ่นแบบดินแบบดินชื้นๆอะในของการฝึกดมกลิ่นเนี่ยกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ไม่ดีเนาะเพราะว่าอาจจะมาจากการ process อาจจะมาจากการตากกับดินแล้วก็ทิ้งไว้นานเกินไปจนมันแบบมีกลิ่นอะไรที่แบบขึ้นมาในกาแฟด้วยซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการประเมินนะครับว่า ตัวเนี้ยไม่โอเค แล้วก็จะมีกลิ่นอะไรอะกลิ่นมัน potato ซึ่งมันเหมือนมันแบบเหมือนเราเอาไอหัวมันอะมาผ่าแล้วดมอะในหมวดหมู่ก็ถือว่ากลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ไม่ดี มันอาจจะเกิด defect อะไรบางอย่าง ซึ่งทำให้ล็อตของกาแฟที่จะซื้อเนี่ยมันไม่โอเคนะครับ แล้วมันก็จะมีกลิ่นที่แบบว่าทุกคนคุ้นเคยอะอ่ะยกอย่างกลิ่นที่คุ้นเคยเนาะคือกลิ่นที่ ยี่สิบห้า เนี่ยก็คือเป็นรสชาติไม่ใช่รสชาติสิ <laughs> เป็นกลิ่นของคาราเมลเลยนะฮะ บางครั้งเนี่ยเวลาที่เราดมกลิ่นเนี่ยเราอาจจะแบบว่าไม่ต้องดูคู่มือเว้ยแล้วเราก็แบบลองดมแล้วคิดว่าอันนี้มันคืออะไรเพื่อฝึกประสาทสัมผัสของตัวเอง แต่ถ้าเกิดเราเกิดดมแล้วเกิดสงสัยเฮ้ยมันใช่ไหมวะ ก็อาจจะเอาคู่มือเนี่ยขึ้นมาดูว่ามันคือกลิ่นที่เราคิดเอาไว้หรือเปล่าเนาะสำคัญที่สุดก็คืออันนี้ห้ามหายเลย ถ้าหายนี่คืองานเข้าเลยนะ เพราะว่า สามสิบหก กลิ่นเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่ามันคือกลิ่นอะไรบ้าง แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างนึงฮะ ก็คือในการที่จะมีชุดดมกลิ่นอ่ะผมเชื่อว่าคนทุกคนอ่ะทานอาหารมาไม่เหมือนกัน taste ไม่เหมือนกัน sensory ไม่เหมือนกัน ผ่านอะไรมาหรือเคยชิมอะไรมาเนี่ยที่ไม่เหมือนกัน คนเอเชีย คนยุโรป คนไทยเนี่ยกินอาหารคนละแบบ ฉะนั้นถามว่าบางครั้งเนี่ยในกาแฟตัวเนี้ย เช่นสมมุติมันมีกลิ่นแบบ coffee blossom คือดอกกาแฟ ถามว่าคนทั่วไปเนี่ยที่ไม่เคยได้ดมดอกกาแฟเนี่ยจะรู้ไหมว่าไอ้กลิ่นนี้มันคือ coffee blossom หรือกลิ่นที่เราแบบรู้สึกแปลกๆเลยจริงๆ ก็คือแบบ basmati rice ยี่สิบเอ็ด ตอนที่ผมดมตอนแรกนะ ผมรู้สึกว่ามันหอมมาก มันหอมคล้ายๆข้าว แต่มันก็ไม่ใช่ข้าวแบบหอมมะลิหรือข้าวอะไรนะ แต่ว่าพอเรามาดูอ๋อ มันคือข้าวบาสเมติก มันคือกลิ่นแบบนี้นี่เอง ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราแบบไปกินกาแฟเนี่ยเราก็จะได้รู้ อ๋อ มันคือกลิ่นที่มาจากตัวชุดดมกลิ่นที่เป็น guideline ให้เราเนี่ย หรือผลไม้บางอย่างในเมืองไทยเมืองนอกไม่มีเลย เขาไม่สามารถรู้ได้ ชุดดมกลิ่นพวกนี้จะทำให้เขารู้ guideline เกี่ยวกับกลิ่นที่หลากหลายมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็มันจะมีกลิ่นที่ต้องบอกว่าโคตรแปลกเลย ผมไป สามสิบห้า เลยแล้วกัน นี่กลิ่นอะไร แตะลิ้นแตะลิ้น พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น เออ
กินแบบเหมือนเหมือนเหมือนน้ำ
ชิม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 
เหมือนน้ำเหมือนน้ำอะไร
น้ำแบบ
มันกว้างไปฟาร์ม
ยากมาก
อ่าอ่าลองดมดูดมดู ซึ่ง sensory บางคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะคุ้นเคยกลิ่นนี้แล้วพอได้กลิ่นปุ๊บแม่งรู้เลย กับบางคนก็อาจจะไม่เคยได้กลิ่นมาก่อนเลย
ยาโรงพยาบาลเหรอ
ถูกต้อง โอ้โห <coughs> เก่งมาก อันนี้เข้าโรงพยาบาลบ่อย
มันก่อนดมแล้ว
อ๋อ
เรื่องที่แล้ว
อ๋อ ซึ่งตัวนี้คือกลิ่น medicine คือกลิ่นแบบกลิ่นทางการแพทย์อะกลิ่นยา โรงพยาบาล อะไรกลิ่นแคปซูลหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นกลิ่นนั้นจริงๆเนาะ แล้วก็เป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่ไม่ดีเว้ย เนี่ยกลิ่นสามสิบหกเนี่ย อ่ะ อันนี้ก็คือแปลก แต่ว่าไอสิ่งที่แปลกพวกนี้มันผ่านการคิดมาแล้วว่ามันเคยเจอในกาแฟจริงๆเนาะ มันเคยเจอในกาแฟจริงๆ
อ๋อ
กลิ่นอะไร
ยางวงยางวง
เออ อันนี้คือกลิ่นยาง rubber เนาะ ซึ่งเป็นกลิ่นแบบที่มันไม่โอเคอ่ะ เออ เดี๋ยวเรามาดูกลิ่นที่มันแบบน่าจะง่ายสำหรับคนที่ทั่วไปแล้วกันเนาะ อ่ะถ้าง่ายๆเลยอ่ะเบอร์สิบอ่ะ นี่ อันนี้
แอลวัน
อ่า มันอยู่ในโทนนั้น แต่มันยังไม่ใช่
เฮลสนัท
ยังไม่ใช่ อยู่โทนนั้น
ดาร์กดาร์กช็อกโกแลต
ใส่จมูกไปเลยเป้พูดเล่นพูดเล่น <laughs> ไม่ใช่ dark choc มันจะง่ายมากเลยมันจะแบบรู้เลยอะ
โคตรถั่วมันกินถั่วมากเลยอะ
ใช่
คือต้องบอกว่าอันนี้มันคือกลิ่นที่อาจจะไม่เหมือนกับที่เราเจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะมันคือกลิ่นวานิลา ซึ่งมันอยู่ในโทนคาราเมลวานิลาเฮเซลนัทอัลมอนด์วอลนัทคือมันอยู่ในโทนโทนแบบเดียวกันอะแต่ว่าเวลาเป้กินวานิลาหรือฟาร์มกินวานิลาบางทีอาจจะกินแบบจากไซรัปไงเออไซรัปดาวินชีไปโดนมาหรือวานิลาซอสอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันคือแบบวานิลาที่แบบน่าจะเป็น original จากฝักวานิลาซึ่งมันจะไม่เหมือนกับที่เรากินซึ่งมันปรุงแต่งมาบ้างเนาะและนอกจากนี้ครับก็ยังมีกลิ่นแปลกๆที่เหมือนกับว่าโดยปกติเราก็คงไม่เคยได้ดมหรอกแต่ว่าเราก็จะได้มารู้จักกับในที่นี่นะฮะอันนี้เป็นกลิ่นเนี่ยเชื่อว่าเป้รู้ พี่เชื่อว่าเป้รู้อันนี้
กินเหล้า
ไม่ใช่ <laughs> กลิ่นรีเจนซี่
ใช่ฮะ
คุณไหม
กินเหมือนกะหล่ำเลยว่ะ
เออเก่งมาก
ใช่เหรอ
ใช่ มันคือกลิ่นแบบคล้ายๆบุหรี่กะลัมอ่ะซึ่งมันคือ clove light clove light เนี่ยมันคือกลิ่นกะลัมนั่นแหละกลิ่นยาเส้นอ่ะกลิ่นแบบเวลาต่างประเทศมันจะมียาเส้นของแบบไม่แน่ใจว่าของตะวันออกหรือเปล่าหรือของแบบฝั่งที่เขาแบบทำพวกเกี่ยวกับยาเส้นเยอะซึ่งมันเป็นกลิ่นนี้แหละที่มันคล้ายๆกับบุหรี่ในบางตัวนั่นเองสูบบุหรี่บ่อยแน่เลย
อ๋อ ไม่ไม่ดูดไม่ดูด
โอเค <laughs> ขออะไร
ตอนนี้ที่บ้านขอไว้ ขอตัวนึง
<laughs> เฮ้ย easy ด้วยดิ
ตัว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  TikTok
โอเคและประโยชน์อีกอย่างหนึ่งครับซึ่งผมเนี่ยได้ทำงานเกี่ยวโรงคั่วด้วยฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราซื้อกาแฟที่เป็นแบบ specialty มาเนาะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยบราซิลเซราโดนะครับมีวอลนัทมีไหมในนี้มีคาราเมลมี cinnamon ไม่มีนะ cinnamon มีช็อกโกแลตมี brown sugar นะครับซึ่งเราสามารถที่จะแบบกินกาแฟเนี่ยแล้วเราจะสามารถเนี่ยแยกรสชาติได้ง่ายขึ้นถ้าเกิดเราฝึกชุดดมกลิ่นพวกนี้นั่นเองหรือว่าตัวนี้ก็จะมีแบบว่ามีความเป็นผลไม้มีความเป็นโกโก้นะครับตัวนี้จะเป็นของแม่ตอนหลวงเนาะจะมีมะขามจะมี honey จะมีทอฟฟี่ cane sugar ซึ่งถ้าโดยกลิ่นหลักๆอ่ะในนี้มีครบแต่ถ้าเป็นกลิ่นที่แบบว่าพิเศษจริงๆหรือแยกไปแต่ละหมวดหมู่เนี่ยต้องไปเอาชุดดมกลิ่นที่มีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็มีจำนวนกลิ่นมากขึ้นนั่นเองครับ คลิปนี้ทำมาให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะรับชมได้อย่างง่ายดายแล้วก็เอาลองไปฝึกดูนะครับแล้วในคลิปหน้าหรือคลิปต่อไปถ้ามีโอกาสจะมาทำแบบรีวิวชุดดมกลิ่นที่เป็นการฝึกนะครับหรือว่าทริคเทคนิคต่างๆที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าสู่โลกของกาแฟได้ลึกมากยิ่งขึ้นและก็ดีมากยิ่งขึ้นติดตามชมในรายการ Easy Coffee อี พี หน้าๆได้เลยครับ